ยินดีต้อนรับเข้าสู่CarVibeช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสกับโลกแห่งยนตรกรรมอย่างลึกซึ้ง พร้อมรีวิวรถรุ่นใหม่ๆอย่างตรงไปตรงมา และวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถที่กำลังเป็นกระแสพูดถึงกันมากในปี 2026 กับสีที่โดดเด่นสะดุดตาที่สุดอย่าง Candy Emerald Green 2026 แค่เห็นชื่อสี Candy Emerald Green หลายคนอาจนึกถึงความเงางามและความหรูหรา และบอกได้เลยว่ามันมากกว่านั้น เพราะรถในโทนสีเขียวมรกตแบบ Candy นั้น ไม่ได้มาแค่เรื่องความสวยงามแต่ยังสื่อถึงความแตกต่างความกล้าและความหรูหราในสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร Candy Emerald Green 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่สีรถแต่เป็นการบอกตัวตนของผู้ขับขี่ หลายแบรนด์เลือกที่จะเปิดตัวรถรุ่นใหม่ในสีนี้เพราะความโดดเด่นของมันทำให้มันกลายเป็นเทรนด์ของปี 2026 อย่างรวดเร็ว เมื่อมองจากด้านหน้าสี Candy Emerald Green ทำให้ไฟหน้า LED และกระจังหน้าดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น แสงที่สะท้อนจากสี Candy เขียวภายใต้แสงไฟในโชว์รูมหรือแม้แต่กลางแดดจัดทำให้รถดูมีมิติมีความเงางามและให้ความรู้สึกพรีเมียมขึ้นหลายเท่าตัว รายละเอียดของงานสีในรุ่นปี 2026 นี้ได้รับการพัฒนาให้มีความลึกและเงามากยิ่งขึ้น ด้วยเทคนิคการเคลือบสีหลายชั้น และการใช้เม็ดสีคุณภาพสูงจากญี่ปุ่น สีจะเปลี่ยนระดับความเข้มตามมุมมองที่เราเห็น ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงในวงการสีรถยนต์ ในส่วนของด้านข้างความโค้งเว้าของตัวถังสะท้อนแสงออกมาได้อย่างสวยงาม และยิ่งถ้าได้ล้อแม็กลายพิเศษ หรือขอบล้อโครเมียมเข้ามาเสริมด้วย ยิ่งทำให้ Candy Emerald Green ดูหรูหราและสปอร์ตไปพร้อมๆกัน ภายในห้องโดยสารยังคงเน้นความทันสมัยและเรียบหรู การเลือกใช้วัสดุแบบ soft touch หนังแท้พร้อมเดินด้ายสีเขียวเข้มที่เข้ากับสีภายนอก ช่วยให้การออกแบบดูมีความต่อเนื่องและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ระบบหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ทั้ง iOS และ Android รองรับทั้งความบันเทิงและระบบนำทางอย่างครบครัน ระบบความปลอดภัยในรุ่นปี 2026 ได้รับการพัฒนาขึ้นอีกระดับทั้งระบบเตือนการชนกล้องรอบคันเซ็นเซอร์ช่วยจอดระบบช่วยเบรกอัตโนมัติและ cruise control แบบแปรผันความเร็วทำให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ เมื่อพูดถึงสมรรถนะ Candy Emerald Green 2026 หลายรุ่นที่เลือกใช้สีนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง ไม่ว่าจะเป็นขุมพลังเบนซินเทอร์โบ หรือแม้แต่รุ่นไฟฟ้า EV ก็มีให้เลือกตามความต้องการระบบช่วงล่างที่ปรับเซตมาอย่างลงตัว ให้ทั้งความนุ่มนวลและความมั่นคงเมื่อขับด้วยความเร็วสูง นอกจากนี้สี Candy Emerald Green ยังเป็นที่นิยมในกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบการแต่งรถ เพราะสีนี้สามารถเข้ากับอุปกรณ์แต่งแบบโครเมียม คาร์บอน หรือแม้แต่สีดำด้านได้อย่างลงตัว ทำให้รถมีความเฉพาะตัวและโดดเด่นไม่เหมือนใคร อีกจุดที่น่าสนใจคือการดูแลรักษาสี Candy Emerald Green ในปี 2026 นั้นง่ายยกว่าที่คิดเพราะเทคโนโลยีเคลือบเงาแบบใหม่ ช่วยให้ป้องกันรอยขีดข่วนและสิ่งสกปรกเกาะผิวได้ดี ล้างออกง่ายและยังคงความเงาได้ยาวนาน แม้ใช้งานในสภาพอากาศร้อนจัดแบบบ้านเรา สำหรับราคานั้นจะขึ้นอยู่กับยี่ห้อและรุ่นที่เลือกใช้สี Candy Emerald Green แต่ส่วนใหญ่จะเป็นรถระดับกลางถึงพรีเมียม ซึ่งหมายความว่าสีนี้ไม่ใช่แค่สวย แต่ยังแสดงถึงความพิเศษและระดับของรถคันนั้นด้วย ใครที่กำลังมองหารถใหม่ในปี 2026 และอยากได้สีที่ไม่ธรรมดาสีที่ขับแล้วคนต้องเหลียวมองสีที่ให้ทั้งความรู้สึกคลาสสิกและล้ำสมัยในคันเดียว Candy Emerald Green คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และถ้าคุณอยากสัมผัสกับความหรูหราแบบนี้ แนะนำให้ลองไปดูของจริงในโชว์รูมหรือศูนย์บริการที่ใกล้บ้านคุณ เพราะเมื่อเห็นด้วยตาแล้วจะเข้าใจเลยว่าทำไมสีนี้ถึงกลายเป็นกระแสที่แรงจนฉุดไม่อยู่ในปี 2026 จบแล้วสำหรับรีวิว Candy Emerald Green 2026 ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามCarVibeไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะพาคุณไปเจาะลึกกับรถรุ่นใหม่ๆอีกมากมาย